เป็นประเด็นในเรื่องของข้อกฎหมายด้วย ความประมาทของผู้ขับขี่รถทั้งสองคัน ไม่ใช่รับผิดชอบฝ่ายเดียว อาจจะรับผิดชอบสองฝ่าย เต็มวงเงินกรมธรรม์ทั้งสองกรมธรรม์เลย กรณีที่รถสองคันชนกัน เป็นเหตุให้ผู้ประสบภัยนอกรถเสียชีวิต บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบอย่างไรนะครับ กรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยครับกับผู้ประสบภัยเนี่ยก็คงจะมีกรณีที่เป็นประเด็นในเรื่องของข้อกฎหมายด้วย อาจจะเป็นกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ไม่ใช่รับผิดชอบฝ่ายเดียว อาจจะรับผิดชอบสองฝ่าย เมื่อพนักงานสอบสวนนะครับมีความเห็นด้านคดีว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากความขับความประมาทของผู้ขับขี่รถทั้งสองคัน ถ้ารถทั้งสองคันนั้นมีประกัน บริษัทประกันภัยเขาจะรับผิดชอบอย่างไร ก็ขอเรียนทุกท่านทราบอย่างนี้นะครับว่า กรณีในส่วนของกรมธรรม์คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ถ้าเป็นความประมาทของผู้ขับขี่รถทั้งสองคัน ถ้ารถทั้งสองคันนั้นมีพรบทั้งสองคันเลย บริษัทประกันทั้งสองคันนั้นก็จะรับผิดชอบนะครับ ในส่วนของกรณีผู้ประสบภัย ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกเสียชีวิต ก็จะรับผิดชอบให้นะครับฉบับละ ห้าแสน บาท ตอนนี้การเสียชีวิตนะครับได้มีการปรับปรุงใหม่กับผู้ประสบภัย ถ้าเสียชีวิตเนี่ยวงเงินสูงสุดที่เขาจะคุ้มครองก็คือ ห้าแสน ดังนั้นถ้าผลคดีออกมาแล้วเป็นความประมาทของผู้ขับขี่รถทั้งสองคัน ซึ่งตามความเห็นของพนักงานสอบสวน แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททั้งสองฝ่าย ผู้ประสบภัยซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ก็จะได้รับการคุ้มครองทั้งสองกรมธรรม์เลย สองกรมธรรม์คือเขาจะรับผิดชอบยังไงครับ ก็กรมธรรม์ละ ห้าแสน สองกรมธรรม์ที่สองบริษัทนั้นต้องรับผิดชอบก็คือ หนึ่งล้านบาท สรุปกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ารถทั้งสองคันต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอก ผลคดีเป็นความประมาทของผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ บริษัทผู้รับประกันภัยรถทั้งสองคัน ไม่ว่าจะทำบริษัทเดียวกันหรือต่างบริษัทก็ตาม กรมธรรม์ทั้งสองฉบับนั้นก็จะคุ้มครองให้กับบุคคลภายนอก เต็มวงเงินกรมธรรม์ทั้งสองกรมธรรม์เลย ก็คือฉบับละ ห้าแสน กรณีเสียชีวิตนะครับ ทั้งสองกรมธรรม์ผู้เสียชีวิตก็จะได้รับการคุ้มครองทั้งสองกรมธรรม์เป็นวงเงิน หนึ่งล้านบาท นี่คือความสำคัญครับของผู้ประสบภัยจากรถที่กรณีได้รับอันตรายต่อชีวิตกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยความประมาทของผู้ขับขี่รถทั้งสองคัน ก็จะได้รับการคุ้มครองทั้งสองกรมธรรม์เลย สองกรมธรรม์ก็จะจ่ายเต็มวงเงินทั้งสองฉบับก็คือฉบับละ ห้าแสน กรณีผู้ประสบภัยเสียชีวิต ผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตนั้นทายาทก็สามารถร้องขอกับบริษัทประกันภัยทั้งสองบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเดียวกันหรือต่างบริษัทก็ตาม ถ้ามีกรมธรรม์คุ้มครองทั้งสองฉบับ ก็จะรับผิดชอบเต็มวงเงินทั้งสองกรมธรรม์เลยนะครับ ผู้ประสบภัยนอกรถก็จะได้รับการคุ้มครองจากอุบัติเหตุที่เสียชีวิตก็คือวงเงิน หนึ่งล้านบาทครับ นี่คือเรื่องที่มีความสำคัญ กรณีประสบภัยจากรถสองคันต้องร่วมรับผิดครับ